สวัสดีครับ ได้เวลาข้าวเย็นอีกแล้ว แต่วันนี้ก่อนอื่นแล้วก็มีของเล่นใหม่ วันนี้ซื้อไมค์มาใหม่ ทางร้านบอกว่า ต้องถ่ายวิดีโอในการแกะสินค้า เดี๋ยวทางร้านจะไปรับประกัน แล้วก็ขอใช้โอกาสในคลิปนี้แกะเลยแล้วกัน ต้องแกะใบเสร็จนะ ตัวนี้สั่งจาก Lazada ส่วนร้านเขาน่าจะอยู่ที่ Fortune Town นะ อ่านดู ดูการแพ็คของเขานะ มืออาชีพมาก เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ใครสั่งตาม นี่นะ มีการกระแทกมาอย่างดี นี่ก็พระเอกของเรา เป็นไมค์นะ ยี่ห้อ Saramonic นะ ตัวนี้ก็จะขึ้นชื่อ อีกตัวหนึ่งก็จะยี่ห้อ Rode นะ ตัวนี้ยี่ห้อ Saramonic ราคาเต็มเมื่อก่อนนะ ก็เกือบพันนะ เก้าร้อยเก้าสิบ ตอนนี้พอดีคนนิยมไปใช้ไมค์ wireless กันมากนะ ตัวนี้ก็เลยราคาก็เลยลดลง ตอนนี้ซื้อมาในโปร สิบเอ็ด สิบเอ็ด ราคาก็ประมาณ ห้าร้อยหกสิบ บาท นี่เลย นี่นะ มีซีลมา ตัวนี้อาจจะขาดไปนิดนึงไม่เป็นไร แกะง่ายดี มีสติกงสติกเกอร์สำหรับใครที่จะซื้อตามก็แนะนำว่าถ้าเกิดเป็นมือถือระดับเรือธงอย่างนี้ฮะ ระดับตัวท็อปอย่างนี้ก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะ เพราะว่าเสียงมันไม่แตกต่างกัน เพราะว่าไมค์ตัวนี้มันเหมาะกับสำหรับที่อยู่ใกล้ปากประมาณหนึ่งช่วงแขน ไม่เกินหนึ่งช่วงแขนอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ติดไมค์มันก็เสียงดีใช้ได้อยู่แล้วจากมือถือ เพราะว่ามันไม่ห่างปากเรามาก แต่ที่ซื้อมานี่เพราะว่าต้องการความเป็น professional
Professional
แกะยังไงแกะไม่ออกโอเค ได้แล้ว ตัวไมค์ก็เล็กจิ๋ว นี่นะ
อืม
สำหรับใครจะไปคาดหวังว่าให้มันดังๆเหมือนไอ้พวกตัวใหญ่เนี่ยก็ไม่ใช่นะ มันเอาไว้สำหรับเสริมเพิ่มขึ้นมาให้มันรับเสียงแบบ
ชัดเจนยิ่งขึ้น
ชัดเจนยิ่งขึ้นแล้วก็ดูเป็นมืออาชีพยิ่งขึ้นนะ นี่เลย อันนี้ก็กันลม
อืม
เดี๋ยวว่างๆจะทำคลิปเปรียบเทียบให้ดูนะ ไอ้ของถูกก็มีนะที่ใช้อยู่ก็ตัวละร้อยกว่าบาท เดี๋ยวทำเปรียบเทียบให้ดูว่าซื้อตัวไหนดี มันเหมาะสำหรับ ระยะหนึ่งช่วงแขนแค่นี้นะ ตรงนี้เป็นเป็นเป็นกล้องนะ อย่าถอยสิ จะได้รู้ว่าตรงไหนนี่นะ
ก็ประมาณหนึ่งเมตรอ่ะ
ถ้าไกลกว่านี้มันก็จะไม่ดีเท่าไหร่ ทดสอบนะ ลองนับดูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้ก่อนถอด ก่อนเสียบไมค์นะ ลองเสียบไมค์เข้าไปดู
โอเค
ตัวนี้เสียบไมค์เข้าไปแล้วนะ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
อือฮึ
เดี๋ยวลองถอดใหม่อีกรอบนะ ตัวนี้มันก็จะหักหัวได้
อืม
นะมันหักได้ไปถึงเก้าสิบองศานะ สองด้านเลย หักได้รอบ เดี๋ยวลองเสียบใหม่อีกทีนึง อันนี้ไมค์หันมาทางผู้พูดนะ ลองนับใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ทีนี้ลองกินส้มตำดู อันนี้เป็นส้มตำกับคอหมูย่างนะ พอดีคุณยายเขาน่าจะเข้าใจผิดนะ เราสั่งเป็นตำซั่วกับคอหมูย่างนะ คุณยายเขาเลยจัดให้เป็น ตำซั่วคอหมูย่าง คือส้มตำใส่คอหมูย่างเข้าไปด้วย โอ้โห ก็มีข้าวปุ้นกับคอหมูย่างเลยนะ ก็คือเหมือนเราสั่งคอหมูย่างเบิ้ลสองรอบนะ สุดยอดไปเลย ร้านแซ่บกัดปาก อืม ดีเลย คอหมูย่างมาให้เลยเดียว เข้าน้ำเข้าเนื้อดี อันนี้ก็ชิมให้ดูสั้นๆ เอาเน้นเรื่องไมค์เป็นหลัก วันนี้ก็จะเรียนกินข้าวกันนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ